คุณผู้ชมวันนี้น้องชายมาแล้วครับ เริ่มต้นใหม่พอดีว่า พอดีผมนินทาชาวบ้าน
ไม่ได้
ก็เลยต้องอัดวิดีโอใหม่ผมลืมตัว
ไม่ได้จะพูดแบบนั้นไม่ได้
เดี๋ยว
น้องบอยพูดเลย
เอาใหม่ครับเดี๋ยวให้น้องชาย เอาขึ้นเลยครับ พอดีก็มี ผู้ชมบอกว่าให้พูดภาษาพื้นเมืองบ้างบางครั้งผมพูดไม่ได้เพราะบทพีน้องชาย นู่นนะครับมาจากจังหวัดตรัง ถ้าพูดพื้นเมืองเดี๋ยวฟังกันไม่รู้เรื่องครับ พูดภาษากลางเดี๋ยวน้องชายเดี๋ยวพี่เอานั่นขึ้นหน่อย
เราบอกให้พูดใต้บ้างไม่พูด
โอ้ผมอยากพูดภาษาใต้เหมือนกันเดี๋ยวให้น้องๆเขาสอนครับ ผมอยากพูดเป็นนะครับคุณผู้ชม ผมสนุกครับพูดภาษาใต้สนุกครับ
ปันปรื้อปันปรื้อ
ไหนลองหวัดดีท่านผู้ชมดิ พูดภาษาทางภาษาท้องถิ่นดิ เอาลองพูดสวัสดีครับเลยทางใต้อ่ะทางใต้อ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่วัดดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
ผมมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชผมพูดไปพอดีคนหนึ่งจังหวัดตรังนี่นครศรีนะ
นครศรีครับ
อ๋อนครศรี
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชอ๋อ นครศรีธรรมราชก็อยู่ตรงกลางเนาะถ้าตรังมันอยู่ใต้เนาะ
แต่ต่างก็มันอยู่ติดอันดามันนู่น
เนอะนครศรีขึ้นมากลางๆหน่อยเนาะ
มันก็อยู่ติดกลางๆอยู่ติดแถวสุราษฎร์เนี่ย
สุราษฎร์ธานี กลางๆก็ไม่ถึงใต้ดีครับ
ไม่ถึงใต้
กลางๆหน่อยก็
กลางๆ
สุราษฎร์ธานีแล้วชุมพรเนาะ
แต่คนใต้ก็จะพูดตรงแดงนะพูดกลางมัน ไม่ค่อยชัด
กลางไม่ได้
ผม
พูดกลางไม่ค่อยได้
กลางไม่ค่อยได้ ผมเหมือนกันครับทางเหนือผมพูดทองแดงติดทองแดงติดเหนือตลอดครับคุณผู้ชม
มาอยู่นี่3
ก็เลย
ปีแล้ว
3 ปี
3 ปี
เดี๋ยวเราวันนี้ทำงานเลยครับไป เฮ้ยถูกเปล่านะ เข้านี่เข้าไปนี่ ถูกเปล่าที่ทำถูกเปล่าผมรู้สิ ถูกไม่ถูกเป็นไร
พี่หมอเราติดงวดนี้แล้วเรากลับบ้านนะ เราหยุดหมดเราปางก็หยุดพี่เหยียดก็หยุดเรากลับบ้าน
พักกัน พักกันมันมั่ง
วันนี้ละ
งวดไม่ใช่วันนี้ยังอีกงวด
เฮ้ยกรีดทั้งปีก็ได้ที่มีที่ชอบ
ไม่เรากลับบ้านไปทำบุญ100 วันแน่นอน
หนูทำบุญรายวันเหรอ
จ้า
ได้ดิ จะหยุดก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ไปทำบุญด้วยวัด
ถ้าจะกรีดก็ได้ไม่เป็นไร
เออไม่
ใครอยู่อ่ะใครอยู่ไปสองสองไปทั้งหมดเลย
ไปทั้งหมด
แพ้หมดก็
อันนี้นี่แปลงนี้เขาก็ปักหน้ายาง
อ๋อได้
ก็พัก ทุกแปลงเลยก็พัก
ได้
ของบอยก็พัก
พักได้
ก็บอกว่าปีนี้มันแรงเยอะ
อ๋อแดงเยอะสิ
มันฝนไม่ลงเลย
ไม่ลง พักได้ไม่เป็นไร
ไม่กี่วันเราไปประมาณ20 10 วัน10 กว่าวันนี่แหละ
แบบเดือนก็ได้
ไม่เราไม่มีงานทำเราก็ต้องรีบขึ้นมาอยู่ดี
เออ
ไม่นอนกินอยู่ไม่ได้หรอก
ไปก็หมดเป็นหมื่นแล้วมั้งเด็กๆพวกนี้ไปอ่ะ
โอ้ยคนละหัวละหมื่นนะ
หัวละหมื่นอย่างน้อย
โอ้โห
40,000นั่นแหละลงมา ไหนจะต้อง
สี่คนก็40,000 ตั้งเลยอย่างน้อยนะอย่างน้อยหมอ
ขอวันละพันเถอะมั้ง
อย่างน้อย
โอ้โห
อย่างน้อย
ไปทีหมดกันเป็นหลายหมื่นเลยเหรอ
ใช่ใช่เราแต่ว่าปีหน้าเราคิดว่าจะไม่กลับ เวลาขึ้นมาปีหน้า
ปีหน้าอุ้ยอุ้ยเก็บของเขาปีหน้าไม่กลับเลยเหรอ
จะอยู่ยาวสัก2 ปีนึง มันเปลืองงบประมาณ
เปลียงตังเนาะ
ไปครั้งก็เป็นหมื่นนะ
เป็นหมื่นดิ
ต่อคนนะ
อย่างน้อยนี่บอย
เพราะเราไม่ได้หาเติมไง
ใช่ไปถึงก็เราไปหาอาหารที่ไหนอะไม่กี่วันเราหาอาหารไม่ได้
มันก็เหมือนไปพักผ่อนนั่นแหละพี่ว่านะ
ไม่เองมันไปดูลูกมันเราไปดูหลาน
เราเป็นมีหลานนั่นนี่เป็นแม่อุ้ย
ใช่เราต้องไปดูหลาน
เป็นยายแล้วนี่
ยาย
รวมตุ้ม
แต่เดี๋ยวพี่หมอ
กรีดอีกงวดหนึ่งเนาะ
จ้า
อ๋อกรีดอีกงวดก็พอดีกรีดอีกงวดน้องๆเขาก็จะกลับบ้านครับ
อีกงวด สักล็อกหนึ่ง
กลับนครศรี นู่นแหละครับกลับเป็นเดือนนะคุณผู้ชม ตีว่าเป็นเดือน
ลืมจับตูดก่อน
ดูครับเก่งครับ น้องผู้หญิงยกสบายได้อย่างผมลองมายกสิครับโอ้โห
แต่บอยนี่ก็บอกว่าแข็งแรงอยู่นี่
เจ็บไหล่เลยนะครับคุณผู้ชม
ฉันบ้ายอนี่หมอ
จริงๆ
ฉันบ้ายอ
ถ้าผมยกนี่คุณผู้ชม เจ็บไหล่แล้วล่ะครับมันนานๆยกทีนะ แต่ถ้าให้ผมตัดพวกตัดหญ้าขับเครื่องบินเนี่ยผมตัดสบายครับแต่อย่างนี้ไม่ <laughs> ผม
เดี๋ยวตั้งใต้อาชีพเขาก็กรีดยาง
อ๋อกรีดยาง
แต่ที่นู่น
แปลว่าตอนนี้ภาคใต้น้ำจะท่วมฝนตกทุกวันเลย
อ้าวฝนตกวันทำไมไม่ตก
ทุกวันเลยนะ
ทำไมไม่ตกบ้านเราอ่ะน่าจะได้กรีดยางเนาะ
แบบ ฝนนี่คนที่ลงไปนี่ บอกว่า
ไปไหนไม่ได้
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วฝนตกทุกวันเลยตกเป็นปีแล้วนะ
ทำมาหากินไม่ได้เลย
ตมาน
ตาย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 
ต่อไป
ยางไม่ได้กรีด
ก็บอกว่าคนทางใต้จะขึ้นมาเหนือเยอะนะ
โอ้ดีสิดีสิ
เตรียมไว้แต่ต้นยางนั้น
เดี๋ยวพี่ปลูกอีก15 ไร่อ่ะเวียงสา ทำจริงอ่ะเดี๋ยวไปบุกอ่ะ
เดี๋ยวถ้าบอยฉันไปไม่ได้ที
เดี๋ยวไปอยู่
เลี้ยงสาวเหรอ
สาวสิอีก 15 ไร่อ่ะ
เรา จะรอดถึง 7-8 ปีไหมอ่ะ
แข็งแรงหนูแข็งแรง
ไม่ใช่อายุเราเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวไม่แน่นะเดี๋ยวกลับรถไป
เดี๋ยวจะให้น้องๆไป
แหกโค้ง
กรีดยางที่อำเภอเวียงสาผมเปิดอีกประมาณ15 ไร่ปลูกใหม่ปีนี้นะ
เพิ่งปลูกเราจะอยู่รอดไหม
เพราะว่า
แก่แล้วนะแก่แล้ว
พื้นดินมันไม่ได้ซื้อหรอกครับมันเป็นของ ทางยายเขาครับ
พี่หมอนี่คุยสนุก
ไม่ปลู กก็ไม่ได้ครับคุณผู้ชมเพราะมันเป็น
เจ๊แบบให้เรา
พ่อคนบ้านข้างเขาปลูกหมดแล้วเราเป็นปล่อยเป็นป่าบางครั้งก็ไปเดือดร้อนเขาคุณผู้ชม ก็เลยต้องทำนะครับ ช่วงนี้เหมือนจับมือชกเลยคุณผู้ชม อายุป่านนี้ยังปลูกยางใหม่เลย ถ้าปลูกแบบนี้ปลูกเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยผมก็ยังว่านะครับแต่ผมมาปลูกตอนนี้ผมโอ้โห
ไม่รู้คนขีดหรือคนปลูกจะเสียชีวิต
ผมไม่รู้ว่าผมจะอายุยืนเปล่า อีกเท่าไหร่นะก็จะได้กรีดยางอีก 6 ปีคุณผู้ชม
อยู่ถึงไหมล่ะคนเกลียดคนปลูกนะ คนเกลียดคนปลูกจะอยู่ถึงไหม
นั่นน่ะสิคนกรีดมาถามว่ากรีดอายุถึงไหม
หมอลูกแปลงคนลูกไปถึง
ผมคนปลูกก็จะถึงไม่รู้คุณผู้ชม
บวกไปอีก10 ปี
โอ้ตายบอก10 ปีผมก็อายุ 70 พอดีเลยตายตาย
10 ปีนะ 10ปี ให้มันเต็มที่ก่อนแล้วก็เปิดหน้า
เด็กพวกนี้ก็อายุ60จะไหวไหมเนี่ยตอนนี้50แล้วเด็กๆ
อย่าขับนะอย่าขับ
คุณผู้ชมตาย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 งานนี้นะ วันนี้เราได้ราคาเท่าไหร่น้องรัก
20 80
20 80
ราคาดีกว่าเพื่อนเนี่ย นี่หาราคา
20
20 80
80
ไม่เข้าใจพูดอะไรอ่ะ
20แล้วก็ 80 ตังค์
เศร้า
อ๋อโห20
80
80 ตังค์ผมแม่ไม่เข้าใจเลย
ทำไมต้องพูดยังไงอะ
20 80เนี่ยดู
เศร้าแบบนั้นเหรอ
ผมงงเลยคุณผู้ชม
อ๋อ20 80
20 80ผมอะไรอ่ะ
20 80 ตังค์
20 บาทกับ80 สตังค์ก็ตีให้ง่ายว่า21 บาทก็แล้วกันคุณผู้ชมฟังง่ายดี
โอเค
เราจะไปแล้วครับคุณผู้ชม
ไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้านะครับ ว่าไปขายตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นรถก่อนครับ เดี๋ยวไปจอดคลิปที่นู่นครับ คุณผู้ชมมา ดูรถ รับซื้อยางของเราครับนี่ครับ ยางของเรามาไว้ตรงนี้ครับยางของเราไว้ตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่เรา เอา ยางก้อนลงแล้ว เดี๋ยวเราคงจะกลับแล้วนะครับ เราคงไม่รอแล้ว เดี๋ยวให้ทีมงานคิดเงินกันแล้วกันครับ โอ้โหนี่ รถน้องชายเราครับดูครับ สุดยอดแล้วครับมา นี่
บ้าหัวใจเดียว บ้า
นี่น้องชายกรีดยางสวนผมครับ ดูรถน้องชายกรีดยางผมครับ <laughs> ผมเจ้าของสวนยังไม่มีปัญญาซื้อรถใหม่เลยคุณผู้ชม ดูครับรถสวยมากเลยครับ โอ้โห สวยจริงๆ ทีมงานผมซื้อรถใหม่แล้วครับ โอ้โหผมยังซื้อรถมือสองใช้เลย แล้วครับ ผมคงจะกลับที่พักแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ